สวัสดีครับ ผมบอยคนขับแม็คโครนะครับ วันนี้ผมจะเอามุมมอง ของ คนขับแม็คโครนะครับ มาให้ เพื่อนๆ นะครับที่ อยากจะ รู้ว่าอยู่บนแม็คโครหรือว่าท่านใดที่กำลังจะ เรียนรู้นะครับว่าการขับแม็คโครการทำงานของรถแม็คโครนั้น เป็นอย่างไรนะครับ ก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับอันนี้เป็นคลิปแรกนะครับที่ผม ทำนะฮะ เก็บความรู้นะครับ การทำงานนะครับนี่คือปรับนานะครับ เป็นสองร้อยโคมัสุรุ่นหกนะครับคันนี้ รถรุ่นนี้ก็เกือบเกือบ ยี่สิบปีแล้วนะครับแต่ก็ยังโอเคอยู่ยังเฟี้ยวอยู่นะฮะ ยังทำงานเฟี้ยวอยู่นะครับ ยังแรงใช้ได้นะฮะ เป็นการปรับนานะครับ ไม่พูดมากนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวจะปล่อยให้ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะมีเสียงออดรบกวนนะครับเพราะว่ารถคันนี้ได้ตัดสวยหน่อย นะครับสวิงไว้นะฮะ อันนี้แกรเสียนะครับ ก็เลยต้องส่งใช้ส่งสัญญาณเอานะครับ รถดำนี่เขาจะรู้โดยอัตโนมัตินะครับว่า <coughs> เพียงแค่เรายืดบุกี่ไปนะครับเขาจะรู้เลยว่า เออดินเต็มแล้วนะนะครับ เราก็ต้องปาดให้เสมอนะครับ สำหรับคลิปหน้านะครับ ผมจะทำเกี่ยวกับการดูแลนะครับ การบำรุงรักษานะครับ ว่าต้องเราต้องดูแลยังไง ตื่นเช้ามาก่อนที่เราจะสตาร์ทรถนะครับ จะต้องทำยังไงนะฮะ นี่เป็นหน้าดินนะครับ เราต้องเก็บไว้นะครับ ครับเราต้องเก็บไว้นะฮะ เพื่อเอาไว้ใช้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับผม อันนี้เป็นคลิปแรกนะครับ คลิปต่อไปผมจะทำหลายๆอย่างนะครับ เกี่ยวกับซ่อมดูแลนะครับ ผมก็ผมจะซ่อมดูแลบำรุงรักษาเองนะครับ นี่รถดำไม่ทันแล้วนะครับ ครับผมสวัสดีนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยครับผม ผมบอยคนรักแมคโครครับ เอ้ยคนขับแมคโครครับผม